คุณแม่พูดถึงเบิร์ดแบบนี้หลังเจอกระแสดราม่าคดีแตงโมจากประเด็นการเสียชีวิตของอดีตนักแสดงสาวแตงโมนิดาที่เสียชีวิตในคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ คดีของเธอยังคงเค้นหาความจริงว่ามีเรื่องไม่ชอบมาพากลหรือไม่ตามที่สังคมสงสัยโดยเรื่องนี้ทางด้านของเบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มของแตงโมเจอกระแสตีกลับที่ชาวเน็ตบางส่วนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเงียบเกินไปทำไมไม่ออกมาเคลื่อนไหวคดีแตงโมบ้างล่าสุดนางพนิดาศิระยุทธโยธินแม่ของแตงโมได้เปิดใจหลังเบิร์ดโดนกระแสโจมตีว่าเงียบเกินไปโดยบอกว่าปกติไม่ได้คุยกันที่เบิร์ดเงียบหายไปปกติก็เป็นคนแบบนั้นก็คือเป็นคนเงียบๆก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยได้คุยกันส่วนเรื่องคลิปเสียงการสนทนาที่เบิร์ดคุยกับบังแจ็คคุยกันแม่ยังไม่ได้เปิดฟังยังไม่ขอออกความเห็นใดๆแต่เชื่อว่าเบิร์ดเป็นคนดีขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ